สสค.อ่างทอง รณรงค์ส่งเสริมความรู้ความปลอดภัยแก่แรงงานนอกระบบ วันที่ 10 พฤศจิกายน 2564 นายสมควร สกุลเทวัญพิทักษ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง มอบหมายให้นางสาวปาริชาติ ภูติยา นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ นายธนพล ชูทัน และนายกัน มงคลากร นักวิชาการแรงงาน ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์สื่อความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน สำหรับผู้รับงานไปทำที่บ้าน เพื่อส่งเสริมให้ผู้รับงานไปทำที่บ้านปฏิบัติงานด้วยความปลอดภัย ให้แก่กลุ่มดังนี้ 1. กลุ่มทอเสื่อกกบางหูเชือก 2. กลุ่มทอพรมเช็ดเท้าบ้านโพธิ์เขียว 3. กลุ่มอาชีพจักสานไม้ไผ่บางเจ้าฉ่า 4. กลุ่มสายทองเย็บผ้า แรงงานปลอดภัย สุขภาพอนามัยดี กัน มงคลากร สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง รายงาน